ครับ สวัสดีครับ ฝนตกรินนะฮะ หลังจากที่นาบางแปลงก็ได้หว่านกล้าเรียบร้อยนะฮะ ส่วนด้านซ้ายมือเราเนี่ย ด้านซ้ายมือผมนี้จะเป็นแปลงข้าวหอมมะลินะฮะ หลังจากที่หว่านกล้าได้สองสามวันก็ฝนก็รินลงมาก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ อีกไม่กี่วันเม็ดข้าวที่หลังจากหว่านแล้วเราก็ใช้รถเกลี่ยนะฮะ รถไถใหญ่เกลี่ย ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะฮะ ประมาณสัก สามสี่วันก็จะขึ้นมา เดี๋ยวเมื่อถึงตอนนั้นแล้วผมจะเก็บภาพเหล่านี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ วันนี้ทางเดินนะฮะ ทางเดินหรือทางรถที่ผมกำลังเดินทางเนี่ย ก็มีเม็ดฝนรินนะฮะ ก็ถือว่า แต่ถ้าออกไปอยู่ข้างนอกครับ มันก็สามารถทำให้เราเปียกได้นะฮะ แปลงนี้ข้าวหวานนะฮะ ก็ขึ้นแล้วนะฮะ เป็นข้าวหอมมะลินะครับผม ก็ทุกวันนี้การทำนาง่ายครับ ง่ายสะดวกสบายนี่ครับ เป็นแปลงข้าวหอมมะลิเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ก็ประมาณ สามสี่ วันนะฮะ ก็ขึ้นแล้วครับ เร็วง่าย เพราะถ้าหากว่าเป็นข้าวดำนะฮะ ข้าวนาดำ นาดำนี่เราจะต้องหว่านกล้า เมื่อหว่านกล้ากล้าขึ้นมาถึงประมาณเลยหัวเข่าเรา เราก็จะไปถอนถอนแล้วก็เอามาดำ ส่วนทุกวันนี้เขาจะใช้แบบสะดวกง่าย เป็นนาหว่านครับ ผลผลิตอาจจะได้น้อยกว่า แต่ก็ประหยัดค่าใช้จ่าย หลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ ค่าแรง ค่าจ้าง มันก็เลยทำให้ง่ายไป วันนี้ผมจะออกไปตลาดไปหาซื้อกับข้าวครับ ท่านก็เห็น ท่านอาจจะเห็นบรรยากาศสองฝั่งข้าวนะฮะ เมฆฝนคลุมไปทั่วท้องฟ้านะฮะ ส่วนทางที่ผมเดินทางนี้ บ้านผมจะอยู่ จะมีคลองไหลผ่าน น้ำคลองที่ปล่อยมาจากอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่วัดพระใหญ่ ครับตอนนี้ก็ออก เข้าสู่ถนน หมู่บ้านนะฮะ ครับ นี่ฮะ เป็นถนน ก็ถือว่าเป็นถนนที่ดีนะฮะสวยงาม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม